หิมะตกพรำๆอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนทำเอาไว้ แล้วก็วางไว้ ตื่นเช้ามามันก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ใบไม้ยายสน เก็บมาไว้ทำหิมะถมหมดเลย ตอนนี้ก็จะเก้าโมงแล้วนะคะเนาะก็ยังมืดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เลยค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ยายสนก็จะพาเข้าป่าไปเอาใบไม้ไปทำพวงคริสต์มาสค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องมาตอนนี้ละค่ะมันติดลบวันนี้ก็เลยถือโอกาสมันจะเดินง่ายหน่อยค่ะ ยังไงยังไงก็ติดตามรับชมเลยค่ะพี่น้องจ๋ามาเผชิญความหนาวกับยายสนค่ะ ทุกข์ยากให้กินแต่มันมกถ้าบ่กินมกมันปากบ่ดำเนาะปานนี้ กินมันมกปากดำก็ยังดีกว่ามาหนาวเด้อพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า อืม มันจังแซ่บเด้อพี่น้องจ้าทั้งอุ่นพร้อมเนาะ แม่อันนี้หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย เบิ่งซะมาเบิ่ง ยายสน ชีวิตในฟินแลนด์จะถ่ายทำให้ดูค่ะพี่น้องค่ะถ้าพี่ๆน้องๆไม่เคยเห็น ป้า เมียฝรั่งพี่บ่า หนาวที่ตายก็มีอยู่บ้าน น้องเอ้ย โอ้โหคืออยู่ไกลแท้เนาะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ามาเด้อ ทำไมถึงมาตอนนี้รู้ไหมคะพี่น้องค่ะเมื่อคืนมันติดลบค่ะ ถ้ามันไม่ติดลบอันนี้เดินมันก็ลุกพรุบพรับพรุบพรับเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ ถ้ามันไม่ติดลบก็มายากก็เลยมาตอนที่ว่ามันติดลบค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ามันติดลบอันนี้มันจะเป็น เขาเขาตัดต้นไม้ออกไปใหม่ๆนะคะพี่น้องขาแล้วทีนี้มันก็เป็นขี้โคลน ไหนจะกิ่งไม้กิ่งไหลอีกโอ้ยไปยาก ทีนี้พอมันติดลบมันก็เดินง่ายกว่าค่ะ ก็เลยมาตอนช่วงมันติดลบค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะ ยายสนชีวิตในฟินแลนด์ นี่แหละให้ก็กินมั่นมกอีกพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะมาถึงแล้วค่ะเป้าหมายของเราค่ะ เป้าหมายของเราก็คือสิ่งนี้ค่ะเป้าหมายของยายสนพี่น้องจ๋า นี่แหละยายสนก็ มาเคาะหิมะออก ดีนะที่มันยังตกไม่เยอะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าถ้ามันตกเยอะกว่านี้โอ้ยทั้งหนาวทั้ง ลมด้วยนี่ ลำบากกว่านี้ค่ะนี่ยังว่ามันลบแค่ ลบแค่สองค่ะพี่น้องจ๋า ยายสนก็มาเอาพวกนี้แหละค่ะไปทำ ทำพวงคริสต์มาสค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยดูซะ ยายสนก็มาตัดเอาอย่างเงี้ย ที่เขาตัดทิ้งไว้ในป่าเขาเอาฟืนไปขายเอาต้นไม้ไปขายแล้วค่ะยายสนก็ถือโอกาส มาเอาแบบพวกนี้แหละค่ะไปทำ พวงคริสต์มาสค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยยายสนก็ตัดเอาแต่ปลายปลายมันอย่างนี้ค่ะ ตัดเอาแต่ปลายปลายมันนิดเดียวนี่ค่ะ เอาไปทำพวงค่ะ โอเคนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวชมต่อค่ะ เดี๋ยวขอตัดก่อนค่ะ ตัดเป็นกองกองไว้เดี๋ยวก็เอากระสอบมาเก็บเอาทีหลังพี่น้องเอ้ย ฮู้ฮู้ฮู้ หนาวมือแข็งหมดละ ถุงมือเริ่มเปียกแล้วพี่น้องจ๋า เริ่มหนาวแล้วค่ะถุงมือเปียกแล้วหนาวแล้วค่ะ โอ้ยยายสนหมดแรงแล้วพี่น้องจ๋า สามีมาส่งทิ้งไว้ป่าแล้วก็กลับบ้านขวดน้ำก็ติดรถกลับบ้านไป หมดแรงเลยค่ะ เก็บกลับบ้านแล้วค่ะใส่กระสอบ หอบออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เดินก็ไกลไกล อีตอนเข้ามาตอนเช้าก็ค่อยยังชั่วดอกมันเป็นน้ำแข็งอีตอนนี้มันอุ่นแล้วมันเละตุ้มเป๊ะมันเดินยากแต่ แต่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 โอ้นว่ายเกียแกบ่ละ โอ้โห เก็บกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เอาใส่กระสอบนี่เดี๋ยวก็แบกกระสอบหอบออกจากป่าอีกไอ้ป่าก็เดินยากยากพี่น้องแล้วน่ะ อันนี้เริ่มอุ่นขึ้นมาเดินลุบละพุบละพับแล้วตอนเช้าเข้ามายังเป็นน้ำแข็งก็เดินง่ายอยู่อันที่นี่เริ่มอุ่นขึ้นมาก็เดินเป็นน้ำเป็นหนองอีที่นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ใครอยากมาเป็นเมียฝรั่งก็มาเด้อค่ะยายสนชีวิตในฟินแลนด์จะถ่ายทำให้ดูค่ะพี่น้องจ๋า อย่าดูแต่สวยๆงามๆหลายน้องมาดูยายสนนี่พี่น้องเอ้ย ดูไม่จืดนะสภาพ ใครอยากได้ผัวหรั่งมาเด้อค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ทุกท่านทุกคนได้เข้ามาติดตามยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ โอ้ยยายสนหนาวมือค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ